สวัสดีครับพี่ๆผมน้องเอิร์ธ สิริปัญโญนะพี่ สายหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์นะพี่ วันนี้ ผมจะมาแกะ ล็อกเก็ตหัวใจ หลวงพ่อเทียมนะพี่วัดกษัตริยาธิราช ช่วงยุคต้นนะพี่ยุคต้นนะ นี่ครับยุคต้นนะพี่ ยุคต้นจะไม่มีคำว่าวรวิหารนะพี่ จะมีคำว่าวัดกษัตริยาธิราชนะพี่นี่ยุคต้นเลย ข้อมูลตรงนี้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่น่าจะเป็นยุคต้นนะพี่ ถ้าเป็น ยุคปลายหลังพ.ศ. ปี 2520 มาเนี่ยจะขึ้นคำว่าเป็นวรวิหารนะพี่ ตามประวัติวัดนะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับพี่ๆกำลังแกะเลย